อันนี้ก็เป็นชุดคุมนะครับ เมื่อก่อนเล่น mid low ครับใช้ pre สองตัว แต่ตอนนี้เล่นเป็นปกตินะครับ กลางแหลมเบสแล้วนะครับ มี mix คุมเสียงอีกตัวหนึ่ง ก็วิทยุด้านล่างครับ
ตัวกันไปเมื่อเมื่อสันติ
ครับก็ test เบาๆนะครับ
พอให้เฮาดีใจ
test ระบบเบาๆก่อน
ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนไป โตเป็นคน ของใจ ก็เฮาแค่คนคุย เขาพ้อคนคุยใหม่ ถูกใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย